เสียเอ้ย หันหลัง
ไผวะ
เฮ้ย
หือ ให้เราโอ้หิวข้าวเด้ ไปไปเบิ่งอันนั้นก่อน ปาดโธ่ บรรยากาศคืออุครุกคักแท้เนาะ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ป๊าดโตซอยจุ
แม่น คือมาสวยแต่ยำนี่นะฮึ
โอ้ยเผื่อสิแล้ว
เพราะว่ามันแล้วมีแต่ผู้บ่าวอ่ะ
เผื่อสิอันนั้น เผื่อสิปรุงแล้วเนาะ
ของน้ามีแต่ผู้บ่าวตื่นสวยอีกซะอย่าง
อาตื่นสาย แต่ว่าตื่นเช้านะนี่เขาจนหม้างหัวออกมาเนาะตำบักหุ่งเนาะเรามา
เออหมองเที่ยวออกเที่ยวเขา
อืม
เหลือกะย้ำย้ำเหลือกะย้ำย้ำยังบ่ทันมาบ่วะ
อยากกินยำบ่ ท่าจักคราวท่าจักคราว
ภาษามาปูนั่งอยู่พุ่นบ่
อะหยัง เอาเขียงมาหั่นมักเล่นดู ป๊าดโตมันแดดเด้มึง ป๊าดโตคนหลายอีหลี เนาะทั้งทั้งแขกทั้ง <laughs> หลายหลายหลายคนหลาย เฮ้ยไม่ใส่บ่วงนะเฮ้ยบ่วงบ่ได้ใส่
ว่างกูแล้ว
ซิมมันก่อน
อืม
โอ้ยแห่งกระยานในหมักพริกมันยังไหลเข้ามาเนาะ
มันบ่ไรได้ของมันมีแต่บักพริกมัน
อืมมันหลายโพดเนาะ
เขาเลยเขาว่าเฮ็ดมันบอกของหวาน
ก็บ่หลายก็ตักใส่ยำ
ปลาตัวมึง
จะละลายแห้งเลย อืม
มันคนยากมันมันเต็มโหดเนาะ
เอาอัน ถุงยางใส่มือแล้วนะ
อือฮึ อะไรเหาะอร่อยเหาะ เผ็ดจี๊ด
พอได้ได้
หึ
พอได้ได้ ยางไปเค้งเอา
พอดีแล้ว เขาเจ้าท่ากินยำสนั่นถามหายำ ยำก็ได้เผื่อสิยำเผื่อสิเฮ็ดน้ำแล้วเนาะ อันนี้มือหนึ่งหรือมือสองนี่
มือสอง มือสอง
เออตัวนี้มือสองเนาะตัวนั้นมือหนึ่ง
จานมันมาซิมเจ้าจานมาซิม
งัวเผาอีกต่างหาก
เจ้าซิมตอนมันนำเพราะว่า
น้อยมึงมึงกินข้าวแล้วหน่อย ป๊าดโตคือมานั่งกินข้างแท้ทางนี้นะบ่ ฮะแบบบ่นั่งอยู่โต๊ะเลยเนาะ โอ้ยคักอะเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอะเลย อิหยังนี่
เจ้าสิเอาลงวัด
เออ
ลุงแต่งผ้าเข่า
อืมถวายผ้าก่อน
เพศสิได้บ่ได้คือบ้านเฮานะ
ผ้าเข่าจะพา
บ่ได้บ่ได้ว่าพาเขาจะพาตี้หญ้าเอาลงวัดนะแล้วแต่เราเออ พอบ่นี่พอแล้ว อยากซิ หญ้าอยากซิ
พระเจ้าอาจารย์จักหน่อย เพื่อตอนมันก็เค็ม
งัวสองตัวน่ะ โดย
เออไปนั่งพู้นแล้ว พี่จะมาแต่เช้าผมบ่
ว้าว เช้าบันได เจ้าแล้วเดี๋ยวนี้สบายดีพี่น้อง เพิ่นเอายำ
อีกจักโลกว่าบักพริกน่ะกูสิจ่ายแล้วไปนี่
โอ้ บ้าได
นั่นเพราะมันผิด
หกโลมันบ่
เอาบ่เอา มันสิบ่ค่อยได้ย้อนปานใด
ทำบุญบ่
ทำบุญ
เออทำบุญนำกัน
คอยก็ทำบุญเนาะโลด
นี่พระเจ้าอาจารย์จักหน่อย
อืม แม่สะเอื้อนเราทำบุญพี่น้องเอ้ยบักพริกยำนะ บักละหลายหนึ่งประมาณเกือบจะสิบโลพู้นแหล้วเบิ่งทรง
เข้มเจือเข้ม
บ่เอาถ้วยเป้าเสากล้วยมาในนี่แน่
อ้าวว่าเด็กคอยเด็ก
เนาะ
แดดแล้วบัดนี้
เออเจ้าแดด
กูสั่งผมมึงเด้แต่เหนามึง
แซ่บเนาะโอ้ยแซ่บ
มีเวลามากเลย
เอาท้องอย่าง
อันนี้เอา
อืม ยำเห็ดถุงแรกผ่านไป
หลายถุงอยู่
โอ้ยเจ อืม จะเป็น ก่อนหมู่ข้างเนาะเจนี่ อืม
เมื่อหลังเขาเห็ดขายแล้วมันซื้อซอยข่อย
อืม ใส่ใส่ซิมหรอบ่ เออ ทางไหนทางนั้นน่ะได้เบิดแล้วบ่ยำนะ มาเอายำไปกินเด้อทางนั้นเด้อ ว่าแต่สิได้บุญหลายเนาะ
เอา อันเสิร์ฟไว้ไว้ในหมักถั่วคือบุญไผใส่ โห้ยในหมักถั่วใส่ใส่เองหรือผู้ใดอยากใส่ก็ใส่เอง
เอาฟ้าหม้อปิดให้ค่อยแหน่ ฟ้าหม้อน่ะปิดหม้อให้แหน่
มันมีกระซ้ำหน่อยก็บอก
เขาบอกว่าเขาอยากจะได้เต็มน้อยน้อยแล้วก็เจ้าจองไว้ในหันเขาได้แก้
ฮะ
ยังบอกว่าอย่าพาใส่
อืมตากเองโลดนี่
อันนี้ก็ซอกซอกเร็วๆๆๆ
ไม่ได้สอนนะฮะ <laughs>
ไอ้ก้อยให้ห้าใหม่นะฮะอยากเอาขึ้นไปใส่ผ้า
ของฟรียังตีละ
แคทแคทนั่น
เพชร
เขาคอยขายเพราะว่าบ่อยาก
แคทเอาให้ป้ามึงนะ เออสูบมาใหม่
อันนี้โห้ยเองเรื่องในมันโคดินนั่น บ่มีมือโห้ย
อืมใกล้สิได้เมื่ออะไรแล้วก็ได้
ใกล้ทีนี้แล้วล่ะ เอาบัดนี้คือเลือแต่เฮ็ด
เอาเอาตัวได้สายไปเมื่อกี้นะ
คือเลือแต่เฮ็ด
ตัวติดตั้งเสือทงยางไปมึงเลย
แต่ตรงย่างนะเอาลงวัดเขาเจ้าย่อส่งย่อหวานบ้านเขาเจ้านะ
โอ้ยอย่าพายืนกับมา
เออ
ย่อส่งย่อหวานจังมัน
ได้กินอยู่ดอก
จังขึ้นมาเพน
เอาแนวนั้นติเออ
เออ
บ่ได้เพชรได้ พอดีกิน
เอาถั่วดีไข่เจ้า เวิร์กเวิร์กเขาไปให้แขกนะ ยังนะ อ๋อได้ยำใหม่
เดี๋ยวยำใหม่เดี๋ยวยำใหม่เดี๋ยวจ้ารอรอรอจ้า
ในมันโคดินนะใส่เอง
คุณเขาอยู่กระติบคุณ
เบิร์ดแล้วอย่ายื่นเข้ามาเบิร์ดแล้ว เอาเห็ดใหม่ เอาลง
พากันเคยกินอยู่บ่เนี่ยเหรอ
เบิ้ลละตามหนึ่งตามตอนนี้อย่าพาเด้อ
อืม
เอาให้เฮาซะก่อนเฮาจะเอาขึ้นไปใส่ผ้าเพน
เอาเห็ดเอาขึ้นมาใส่อีก
แต่พอเอาเนื้อไก่ขึ้นมาใส่หน่อย
เออเนื้อไก่
แคทเอาเนื้อไก่ขึ้นมา
เทลงเลย
เอาเนื้อไก่ขึ้นมา บ่ต้องใส่หลายอันนี้ยิบยิบยิบลง
โอ้ยใส่หดเครื่องหดประคบ
โอ้ยก็ยังเบิดไปเลยกะละมังหนึงแล้ว
เมื่อกี้ใส่เครื่องประคบอัน ตีนไก่ก็ไม่ได้ใส่ พอแล้ว เออพอแล้วเอาลง
พอแล้วหอมเนาะ
เนี่ยกำลังจะมาขอยำ
มึงผ่านบ้านแต่ใส่อีกตวน
โอ้กูถาสู้จะคองอ่ะคองเงี้ยสบายดีพี่เนาะ
โอ้ย มึงข้องาข้อแง่น่ะบ่แม่นมึงข้องาข้อแง่มึงต่ำน้ำสูงบ่
บ่กูหากระเขาไปบางหนึ่งนี่ก็อีเม
อืม
เออข่าวไปบาง
ไหน
กูเข้าไปกับอีเมบางหนึ่งนี่
อีแม่แล้วมาละใด
เดี๋ยวนี้ได้
เอออีเมมา
ในสายในสาย
แม่กับลูกมาครอบกูนี่แหละ
ในสายล่างอยู่วงได้เดี๋ยวนี้
พี่ไผนี่แหละอีเม
ป้า
สบายดีอีเม
อีแม่ อีแม่ไปอยู่ในสายมา โห โอ
บ่แม่น้บ่
ย
เขาถ้าได้กิน
บ่ได้ซีม
กิน
บ่ซีมตัวตัวพี่ตัวที่ทองยำแล้ว
แม่ว่าคือบ่เห็นมาฮะ
เขาผูกเอาไปก็จะจางจะเค็ม
กูเบิ่งข้างแล้วน้ำนี่สิเหลือ เฮ็ดนะตอนแรกกูว่าสิบ่เอาฮอดสิบถุง อย่ามันหลายอย่ามันเหลือ อืม โอ้ยอย่าสุมาว่าเฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ตะวัน กูนอนตีหนึ่งกูตื่นตีห้า กูยังเป็นบ้านอนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ลงสองสามคนกันยังวะ
มาเฮ็ดมื้อเช้านี่มันบ่ได้ลวกไว้มาลวกมื้อเช้านี่
อืม
เขาเอื้อยหันได้หันมากัน
แค่แม่นลวกไว้เมื่อคืนนี่ก็ใส่ตู้ไว้มันก็อันนี้เอาดิ
ท้องก็หั้งก็มาหั่นมื้อเช้ามันจะว่า สวย
เอาตื่นมาเพราะว่าเต็มหมดเลย คนน่ะ
เห็นยังว่า
มาจับไปเด้ออันนี้ของอย่างปั่น
พี่น้องปองปาย
อ่ะเลขเข้ามาเลขเข้ามา
มาหั่นมักเล่นสิซอยเอื้อยนี่ หั่นมักเล่นนะ พี่น้องเอ้ยสิไปหากินข้าวกันเด้อบัดนี้หิว มีอะไรบ้าง เฮ้ย ไก่น้อย เฮ้ย พี่น้องป้องปายหิวข้าวพี่น้อง
เอาผักก่อนเลย
โอ้ยไปพอกันใหม่คลิปหนาพี่น้อง
เจ้า
เมื่อวานอะไร
เจ้าชอบน้องไปเจ้าบ่งก็เล่นเด้อ
เฮ้ยเอายับข่าวบุนะเฮ้ย ยับข่าวนี่แดดส่องแน่ <coughs> บ้านเขาเจ้าน่ะนะอบอุ่นอะไรเนาะคนหลาย แบบคนซอยเห็ดกินกับหลายอะไรหรอ มันปกติได้เฮ้ย ล่าสุดข้าวปุ้นเบิดแล้วคือจั่งว่า
หึ
อือ ร้อยโลนะ
เออไปเอากัน
แล้วบัดนี้ยำเห็ดน่ะ แต่ละงานน่ะ แต่ละงานน่ะมันสิเหลือพี่น้องเห็ดนะ
แต่งานนี่เองว่าบ่เหลือ
เงินน่ะยังเหลืออยู่ประมาณสี่แสนนี่แหละกับ อ่า เจ็ดร้อย เงินนะ
ไปตั้งให้มันเที่ยงไงลูก
ยำเห็ดนี่จักหน่อยเบิดเดะนี่พี่น้อง
อืม
บ่เฮิงดอกนี่ แป๊บเดียวเพราะว่ายังเหลือสองถุงเท่านั้นเฮ้ย เห็ดสี่ถุงน่ะ โอ๊ยแต่ละงานน่ะแบบมันเหลือเด้อเฮ้ยส่ำนั้นก็ได้ และน้ำยำน่ะสิ สิเหลือนี่ เดี๋ยวเราก็ได้เมือคันแนวนี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่านที่ร่วมโมทนาบุญช่วยเหลือกันเข้ามาเนาะ
นี่เด้อ
อ่า ความตั้งใจน่ะต้องการแก่แค่อั่นข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ได้น่ะคือได้ทั้งยำเนาะ ได้ทั้งน้ำดื่ม โอ้ย แค่นี้ก็
เบิ่งให้แน่
สาธุบุญนำแล้วก็ดีใจนำทางเจ้าภาพและก็
เบิ่งให้แม่จะกินข้าวนี่
ดีใจนำผู้ร่วมทำบุญมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมกขอบใจหลายหลาย คันเปรียบเทียบใส่กับบ้านเรานะ ยำน่ะ
เหลือนะ
พอดี สิพอดีเฮ้ย อาจสิเหลือก็บ่หลาย แต่ละงานน่ะสิบกว่าถุงนี่แล้วเห็ดน่ะ ประมาณสิบสามสิบสี่ถุง สิบห้าถุงสูงสุดนะ เอ้า โอ๊ย บาดนี้ อั่น งานนี้นะเราคิดว่า โอ๊ย แต่ละงานน่ะเห็ดมันเหลือตั้ง เพื่อแล้วงานน่ะเลิศ เห็ดน่ะเหลือสองถุงสามถุงเฮ้ย เอ็งละเสียดาย เอ็งก็เลยเออ เอาแต่สิบถุงนี่แหละพอ คันแม่นซั้นก็สิเพิ่มอยู่ดอกจักอีกสองสามถุงหั้นเดะ เงินที่เหลือเราก็สิเก็บไว้พี่น้อง เก็บไว้ใช้ในยามที่มันจำเป็น ไว้เฮ็ด อ่า หั้นแหละ สิ่งที่มันจำเป็นหั้นแหละ แต่ว่าเราบ่ได้ใช้ดอกเงินน่ะ เราก็ปะไว้คือเก่า ปะไว้นำหมู่มัน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปเก็บใบไม้มาถิ้มใส่ถุงบ่เฮ็ดหยังบัดนี้บ่หึ